คำเตือน วิดีโอนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อาจมีคำที่ไม่สุภาพพวกโลกสวยควรได้รับคำแนะนำจากพวกผู้ดีตีนแดงวิดีโอนี้สร้างขึ้น เพื่อความสนุกคำพูดใดไม่เหมาะสมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยขอบคุณครับ
พวกมึงรีบไปกันแล้วเข้าซอมบี้มันจะมาอีกไม่ช้านี้แล้ว
กูรู้แล้วกูกำลังจะไป
ไปเตรียมตัวขโมยของว่ารอตำรวจทหารมาเพราะว่าซอมบี้มันจะมาจะหาเรื่องละไอสัตว์
ถ้าอย่างนั้นก็รีบซ่อนรีบด่วนเลยพี่
มึงอยู่ไหนเพื่อนตอนนี้กูกำลังหามึงอยู่
ไอเชี่ยมึงอย่าบอกดิเดี๋ยวไอซอมบี้มันรู้
เฮ้ยพวกมึงไอ้ซอมบี้มันมาแล้วรีบหนีเร็วไอ้สัตว์
เดี๋ยวกูหนีก่อนเพื่อน แสงสีแดงมันไกลกูแล้ว มึงรีบหนีเพื่อนก่อนที่จะกูเป็นซอมบี้ไอ้สัตว์
อากมึงอย่ามาไอสัตว์กูอยากเอาตัวรอดเชี่ย
มึงก็รีบหนีเด้ไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยมันจะมาแล้วรีบหนีเร็ว
เดี๋ยวกูไปซ่อนที่ใดที่ใดหนึ่งก่อนก่อนที่จะซอมบี้มันรู้มันไม่มาตรงนี้มั้ง
อากไอ้ตังช่วยกูด้วยกูโดนซอมบี้กัดกูมึงช่วยกูหน่อยไอ้พีทด้วยมึงช่วยกูหน่อยกูกำลังจะเป็นซอมบี้
กูรู้แล้วกำลังตามไปรอกูแป๊บ
พี่ตังช่วยจูเนียร์เอาไปก่อนเลยเดี๋ยวกูตามไป
สวนดันไปไอ้สัตว์เดี๋ยวกูจะตาย
มันกำลังจะไล่ล่ากูแล้วกูก็ต้องรีบไปอากมึงอย่าตามมาไอ้ซอมบี้ไอ้ชิบหายมึงเข้ามาทำไม yes กูรอดว่าจูเนียร์เล่ามึงหายไปไหน
อากไอ้ตังช่วยกูด้วยกูโดนซอมบี้กัดกูมึงช่วยกูหน่อย
เฮ้ยเพื่อนกำลังช่วยนะเพื่อนรอกูก่อนสวนดันไปไอสัตว์เดี๋ยวกูจะตายไอเหี้ย
มึงก็ดันไปดิไอ้สัตว์มึงรอหาอะไรอยู่ล่ะไอ้ควย
มันกำลังกัดไม่เลิกเลยไอ้ควายมันตามไม่เลิกเลยพี่ตังช่วยฉันด้วยโดนซอมบี้กัดช่วยด้วย
พวกมึงก็รีบชุบพีทดิรออะไรไอ้สัตว์
ขอบคุณมากนะทุกคนกูหนีก่อน
ไอ้ซอมบี้มันกำลังทำตัวแบบเนียนๆอสัตว์สวนดันไปเด้ไอ้สัตว์เดี๋ยวพวกมึงจะตาย
อากไอเชี่ยกูโดนวางกับดักเอาไว้แล้วซอมบี้มันกำลังจะกัดกูไอสัตว์ช่วยกูด้วยไอจูเนียร์ช่วยด้วยพีทช่วยพี่ด้วยพี่กำลังจะกลายเป็นซอมบี้
รอแป๊บพี่ผมกำลังจะดันไปไอ้ซอมบี้แบบเหี้ยๆจริง
ขอบคุณมากนะน้องชาย
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมไปช่วยเหลือคนที่โดนซอมบี้กัดก่อนพี่หนีไป
เอาล่ะพวกมึงเตรียมตัวเก็บของอะไรที่เหลือให้หมดไม่งั้นนักรบกับมอเตอร์ไซค์จะตามถึงบ้าน
อากไอเหี้ยไอซอมบี้กัดกูทำควยไรไอสัตว์
อากไอเหี้ยไอซอมบี้กัดกูทำควยไรไอสัตว์
ไอชิบหายมึงเข้าใกล้มันไปทำหาไรควยแม่ง
ก็ไอซอมบี้มันเข้าใกล้กูอะช่วยเหี้ยไรได้อะมันกำลังจะฆ่ากูไม่เว้นเลยไอสัตว์
ก็มึงให้มันหนีหนีให้มันเร็วๆไวๆหน่อยอย่าหมดแรงดิ
ไอซอมบี้มันกำลังจะใกล้กูอย่ามาไอสัตว์ช่วยกูด้วยกูไม่อยากตายไอสัตว์ช่วยกูด้วยเชี่ยเอ่ย
มาแล้วแล้วน้องรักกำลังจะไปช่วยเดี๋ยวนี้แหละ
ขอบคุณมากพี่รีบหนีไปพี่มันกำลังจะใกล้ผมแล้ว
เคน้องกำลังหนีไปแล้ว
พวกเราแยกย้ายไปซ้ายขวาเดี๋ยวกูจะยอมตายอยู่ที่นี่เพื่อนๆ
อ้าวพีทไม่นะ
ไม่นะพีทพวกมึงพีทโดนซอมบี้กัดแล้วแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วต้องหนีอย่างเดียว
กูก็ต้องเอาพีทไปรักษาตัวก่อนทำไมจะแก้ไม่ได้กูมีวิธีอยู่พาไปที่วัดแล้วก็ให้หลวงพี่โน่ทำพิธี
ซอมบี้มันใกล้ตัวกูแล้วรีบหนีได้ไอสัตว์
ถ้าอย่างนั้นก็รีบหนีได้รออะไร
โอ้โหมันอะไรกันเนี่ยมันเจอแต่ความชิบหายไอสัตว์คนกำลังจะตายอยู่แล้วต้องเจอคนสาหัสไอเชี่ยมันไม่น่าใช่แน่ๆคงก็เสียดายอ้าวคนตายไปแล้วหนึ่งแม่งเอ้ยเจ็บใจว่าไอสัตว์กูก็ต้องเจอสถานการณ์อย่างรุนแรง
พี่ช่วยผมด้วยโดนซอมบี้ผมไม่อยากตายอยากเอาตัวรอดพี่ชุบหน่อยได้ไหมอะ
มันอยู่ใกล้ตัวเองอ่ะพี่เอาไปชุบข่วยไปไม่ได้ซอมบี้มันล้อมเลย
จริงพี่ตอนนี้มันกำลังเฝ้าพวกกูเลยอะ
ทหารกำลังจะมาแล้วเดี๋ยวชุบให้กำลังลงไปอีกแป๊บเดียว
พี่ชุบผมเลยระหว่างรอทหารมา
ได้ได้ชุบแป๊บให้ประตูทางออกมาแล้วแล้วก็ทหารพวกเขาก็รออยู่ด้วยรีบหนีเลย